อ่าสวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Arise A Simple Story อะไรชื่อเกมว่าอะไร ภาษาไทยก็อะไร ไปเลย อะไร <laughs> เกมอะไร ไหนมาลองดูสิ โอ้โห มาถึงก็พบดวงดาวเลยนะ ระยิบระยับ ระยิบระยับ โอ้ สวย โอ้ โดนชนเผ่า เอามาวางบูชายันเลยนี่ เริ่มมา โดนบูชายัน แล้วก็เหมือนแบบขึ้นมาบนสวงสวรรค์นะ ขึ้นมาบนสวงสวรรค์ นี่กด R เนี่ย ซ้ายขวา R ซ้าย R ขวา อ๋อ อ๋อพอเราเลื่อนแล้วพระอาทิตย์มันจะตกลงมาเนี่ย อืม อืม เพลงเพราะจัง เพลงเพราะมากเลย เริ่มมาก็มีคุณลุงท่านหนึ่งนะ โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน นี่ข้าตายแล้วหรือเนี่ย เดินไปตามทางแสงสว่าง กดสี่เหลี่ยมค้าง ปลูกดอกกุหลาบ เพลงเพราะนะ เพลงเพราะนะ ภาพสวยดีนะ เพลงเพราะภาพสวย อ่ะ ตัดกลับมาอีกที มาในทุ่งหญ้าสีเขียว ในดินแดนหิมะ โอ้ ตอนนี้ข้าอยู่ที่ไหนเนี่ย ชี ตามหาหญิงสาวหรือเปล่า วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปตามทางเนาะ อ๋อ มีซูมเข้าซูมออกด้วยนะ ไป ชึบ อ่ะ กระโดด อ่ะ กระโดดแต่มันไม่เกาะ อ๋อ เสกพลังธาตุน้ำขึ้นมาได้ แล้วก็กระโดด โอ้ นี่ ลูกสาวข้าหรือเปล่า โอ้ หรือว่าเขามาตามหาลูกสาวของเขากันแน่ อืม เพลงเพราะจังเลยอ่ะ ไป เราไปกันต่อ แล้วก็เอาน้ำลงเนาะ แล้วก็เดินไปต่อ ฮึบ โอ้ นี่ไกลจัง ถึงไหมเนี่ย ฮึบ โอ้ เอาน้ำลงไปอีก อ่ะ โอเค ฮึบ อ่า ฮึบ อืม วิ่งมาบนหาดทราย ขึ้นทางไหนต่อ โอ้ ทางนี้มีขอนไม้ เอ้า โดดเลย ทางนี้มีขอนไม้ เราเอาขอนไม้ขึ้นจากน้ำ อ่า ฮึบ ฮึบ โอ้ ปึ๊บ อืม เกือบ ปึ๊บ อ่า ไปต่อ อ่า ส่วนใหญ่ก็เป็นปริศนาไม่ยากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวว่า เกมเพิ่งเริ่มก็ไม่รู้นะ เอาล่ะ จะโดดถึงไหมเนี่ย ฮึบ ไม่น่าถึงละ ปึ๊บ ขึ้นไปเอายังไง น้ำขึ้นสูงสุดได้แค่ไหนเนี่ย อ๋อ ขึ้นจนเป็น อ่า ปึ๊บ ได้ของแล้ว ได้ไอเทมมาแล้ว อ่ะ ไปต่อ ไม่มีอะไร อุ๊ อ้าว เจ็บ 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 ฮะ ดอกไม้สีชมพู ดอกไม้แห่งความรัก ข้าจะต้องตามหาเจ้าให้เจอ โอ้โหแล้วมีนี่มันหน้าผา The Lion King นี่นะเนี่ย นา สันเพญญา ฮาราดิ ชิวาวาชิชิกุฮึบ นี่ลงลิฟต์ลงลิฟต์ลงลิฟต์โชะ ปึ๊บ ฮึบ โอเค โอ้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  ฮึบ ฮึบ อ่ะขึ้นทางนี้ ขยายหิมะขยายหิมะ ไปต่อไม่ได้แล้ว อ๋อ มีราชรถมาเกย นี่แล้วก็มาเชื่อมต่อกันทางนี้ ชึบ แน่โอ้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 ยืนตรงกลางอะ ต้องยืนตรงกลางนะ ชึบอ่าน่ะมาต่อทางนี้ได้ ฮึบ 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 L สองค้างเกาะ นั่นน่ะ ฮึบ เกาะซิกแซกซิกแซก อืม ชึบ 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 เอา สูงไปเหรอ อ๋อสูงไป อ่า อ่า ชึบ นี่แน่ ได้อีกแล้วเหมือนจะเป็นภาพถ่ายด้วย ชึบอึ๊บ โชะ น่าจะไปทางนู้นต่อเอ้าลงไปจะรอดไหมเนี่ยไม่น่ารอดต้องปีนลงต้องไต่ลงแหละ ต้องไต่ลงแหละเพราะมันสูงไปคุณลุงเข่าไม่ค่อยดีเกาขึ้น อืม คุณลุงหรือลุงก็ไม่รู้คุณลุงหรือลุงปิ๊กก็ไม่รู้ ชึบ ขึ้นไป โอ้โห ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกิน อ่าท่านี้มีแดดอ้าวสดใสนี่สดใส ฮึบ ฮึบ ชึบชึบ ฮึบ ชึบ ชึบชึบ โอเค อ่าเดี๋ยวเราก็มาจุดเซฟกันต่อ แล้วรูปปั้นมองมาทางซ้ายนะมองมาทางซ้ายเหมือนเป็นคำใบ้นะ แต่ก่อนเราจะไปเราต้องมาเก็บ ชิ้นส่วนให้เรียบร้อย อ่า อืม ฮึบ ฮึบ โอเค ทางนี้มีถ้ำด้วยเหรอ มีถ้ำด้วยแหละ ลองมาดูไหม อ้าวตายเลย จะลงไปถ้ำข้างล่างนะ ปึ๊บ อ้าวไม่ให้ลงอีก ไม่ให้ลงก็ไม่เป็นไร ไปยังไงต่อ อ๋อ เอากระดานมารับ ชึบ อ่าเขาทำได้แล้ว จับ โชะ อ่าเดี๋ยวเอากระดานมารับดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บทำไมมันรับเอียงจัง อ่าทางหลอกทางหลอกมันจะหลอกให้เรากระโดดไงแต่เราไม่ต้องกระโดด ปึ๊บ อ่าขึ้นมาทางนี้ชับ ขึ้นไป คือเกมเป็นเป็นการเกมที่สร้างฉากแบบยิ่งใหญ่เนาะ สับแบบยิ่งใหญ่ มุมมองที่กว้างเนาะ อ่าให้มันดูอลังการ นี่พอเราเอาไว้นี่ลงก็เกิดดอกไม้สีขาว อืมสวยจัง วิ่งแหวกดอกไม้ไปเลย เจอแล้ว อืม มอบดอกไม้ให้กัน อ่า นี่อีกดอกนึงเก็บมาได้นะ อืม ดนตรีซึ้งจัง ให้ถ้วยรางวัลด้วย อ่า แล้วก็จบ part แรก โอเค ยังไงอยากดู part สองเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ part สองเนาะ อ่า วันนี้แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับ
PlayStation。